นะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างนะคะ ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถเข้ารับการรักษาได้เลยค่ะ ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรค โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว รักษาได้ทุกที่ เชื่อมโยงระบบข้อมูลสุขภาพ การรักษาพยาบาลให้กับประชาชนที่เข้ารับบริการทางการแพทย์ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สามารถเข้าถึงประวัติการรักษาและยาที่ได้รับจากโรงพยาบาล เพื่อสื่อสารกับแพทย์เมื่อเข้ารับการรักษาค่ะ
ทั้งนี้นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเขาก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ลงทะเบียนพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับทางดิจิทัล ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อม แล้วก็ติดต่อขอรับลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะครับส่วนผู้ที่ไม่สะดวกในการลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ก็สามารถนำบัตรประชาชนนะครับมายื่นได้ที่มาลงทะเบียนได้ที่โรงพยาบาลของรัฐ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขใกล้บ้านได้อีกด้วยครับ
ใช่นะคะ คุณผู้ชมนะคะ สะดวกช่องทางไหนไปได้เลยนะคะ ใครมีลูกๆหลานๆอยู่ที่บ้านก็ให้ลูกๆหลานๆนะคะ
ครับ
ลงทะเบียนแบบออนไลน์กันได้นะคะ หรือไม่สะดวกจริงๆทำไม่ได้จริงๆนะคะ ไปกันได้ค่ะที่โรงพยาบาลทุกที่ใกล้บ้านท่านนะคะ